วัสดีจ้า วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำแกงคั่วหอยขมนะคะ อันนี้คือหอยหอยขมค่ะ ที่เราจิ้มเอาแค่ตัวข้างในมันนะคะ เอาเปลือกมันออก แล้วก็ส่วนประกอบก็มีพริกค่ะ มีผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบสะพูค่ะ ใบสะพู มีอ่านี่เขาเรียกสะระแหน่ค่ะ มีหัวข่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำด้วยนะคะ ด้วยกันนะคะ อ่า หั่นค่ะ หั่นข่า ข่าก็ใส่ไม่เยอะค่ะ ใส่นิดเดียว สูตรของยายจอยจะใส่ข่านะคะ มันเข้ากันดี ถ้าใครไม่เคยได้กินก็ลองทำกินดูนะคะ อร่อยมากค่ะ ใส่ข่า เดี๋ยวเราจะตำค่ะ ใส่ข่าประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หั่นหั่นข่าค่ะ อันนี้ก็ผักชีฝรั่งนะคะ หั่นผักชีค่ะ ไม่ต้องหั่นเล็กมาก มันไม่อร่อย ทำใหญ่ๆเวลาเรากินจะได้หยิบผักค่ะ อร่อยมาก ใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่กะทิค่ะ หั่นใบชะพูค่ะ อันนี้ก็เอานะคะ มันหอม นี่ใบชะพูก็ไม่ต้องหั่นเล็กค่ะ เพราะว่ายายจอยชอบกินอันที่ใหญ่ๆ เวลาหยิบขึ้นมาจะได้มีผักด้วยค่ะ โอเค อันนี้คือใบสะระแหน่ค่ะ หั่น โอเค พริกด้วยค่ะ พริกก็หั่นเสร็จแล้วค่อยตำนะคะ เพราะว่าตำมันกว่ามันจะละเอียด ก็หั่นประมาณนี้ค่ะ เราจะตำข่าก่อนค่ะ แต่เราจะเอาเกลือใส่ด้วยนะคะ เอาเกลือ ใส่เดี๋ยวเค็มค่ะ กลัวเค็ม ชูรสใส่ด้วยค่ะ ชูรสใส่ สองช้อน เล็กๆค่ะ ตำค่ะ ตำข่า ตำข่าให้ละเอียดนะคะ ข่าละเอียดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอาพริกค่ะ ตำพริกด้วยค่ะ พริกค่ะ เห็นไหม กลัวมันกระเด็นใส่ตา เตรียมปรุงรสเลยค่ะ เอาหอยลงก่อนค่ะ หอยก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ไม่เยอะ แต่พอกินคนเดียวก็พออยู่เนาะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงลงค่ะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งหม้อ ตอนนี้เราตั้งหม้อแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะ รอให้มันเดือด มันกำลังเดือดค่ะ รอให้มันเดือดแล้วเราค่อย เอาผักลงนะคะ ตอนนี้หม้อเดือดแล้วค่ะ เราก็เอาผักลงเลยค่ะ ผักลงค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ทำไมใบชะพูกับหอยขมมันเข้ากันดี ใครไม่เคยกินก็ทำกินนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เห็นไหมแกงคั่วหอยขมเสร็จแล้วค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน น่ากินน่าทานมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ใครยังไม่ทาน ยังไม่ทันได้กินก็ทำกินนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ